งะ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 งือ
สองคนก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย
ไปทะเลาะกับคนอินเดียได้ไงวะเอ๊ะอินเดียใช่ป่ะหรืออินโดนะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่คือแบบแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้อะ report ไปแล้วไอ้สัตว์เพื่อสังคมเกมที่ดีขึ้น
<laughs>
แข่งแข่งแล้วแข่งต่อเข้าใจว่าเพื่อนแบบแข่งตั้งแต่บ่ายสองใช่ไหมชนะปุ๊บก็ไปแข่งอีก4 โมงชนะอีกก็แข่งอีก6 โมงชนะอีกก็แข่ง2 ทุ่ม แล้วฉันแต่ว่า พอชนะอีกปุ๊บเราจะไปแบบ
ไอ้นายคุยกับมันดิ
มันกดไงวะเดี๋ยวนะโอ้กูปิดเสียงข้างในเกมไปแล้วอะ
เฮ้ยต้องเปิดดิไอ้นายเปิดเร็วเร็วเร็วเขาคุยเรื่องแข่งอยู่
เปิดไง เปิดไงวะ นั่นเดี๋ยวผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอายังไงดี
เออสรุปจะแข่งวันไหนวะเนี่ยเราอยู่สายไหนวะ
ไม่รู้อะมึงอะเป็นหัวหน้าทีมอะมึงเอากูอยู่สายไหนอะ
สายบีวะ ว่าสายนี้เราสบายละ
อ๋อดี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 
ไอ้ที่ไหนเขาจะหมั่นไส้แล้ววะ สายบีนี่ทีมแรกเป็นใครวะ
มี เฮ้ย
กูว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ปะ
กูลืมเลือกตัวปะเนี่ยอ๋อยัง
เออลืมเลือกตัวนาย
เออใช่ลืมเลือกตัวเอ้ย
มีทีมกุ้งอบเนยเลอเกลือด้วย
ทีมฮะทีมนี้นี่ตัวเต็งเลยนะกุ้งอบเนยโรยเกลือ
เออ
เขาไม่คุยกับเราเลยวะไอ้นาย
เกลียดจะพูดว่านี่นายเล่นอยู่ร้านเกมปะเนี่ยเสียงคนเยอะจังอะนาย
<laughs>
เหี้ยปวดหัวเลยวะ
นาย
เขาอยู่ร้านเกมอย่าไปคุยกับเขา
นาย นายนายลงทัวร์อะไรเนี่ยนายเฮ้ยนาย
เดี๋ยวเสียงมันจะทะลุเข้าไปร้านเกม เฮ้ยแทนอย่าไปยุ่งกับนายดิปล่อยนายเขาอยู่คนเดียวไป
มึงพูดชื่อกูเลยนะสัตว์นะ
<laughs> ชื่อในเกมชื่อแทนนี่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเออว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย can you hear me เขาไม่ผูกมัดกับกูเลย นี่ทัวร์ไหนทัวร์ไหนเนี่ยทัวร์นาเมนต์ไหน
เออใช่
ไม่เราไม่ได้ถามว่าใช่หรือไม่ใช่เราถามว่านายลงทัวร์นาเมนต์ไหน
อ๋อโทษโทษ อืม นายลงด้วยเหรอ
อ่าหลังเข้า นายปืนเราโหดมากนะ ถึงแม้จะคลาสสิกแต่คือแบบยิงแรงมาก เย็ดเยอะนายสรุปนายลงทัวร์นาเมนต์ไหนนะนาย
ไม่เอาไม่เชื่อมันไม่เชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน
อย่าไปเชื่อมันนาย
รอจบเกมก่อนก็ได้ค่อยๆไปยิง
ใช่ใช่อย่าไปเชื่อมัน
ไม่ อย่าเพิ่งเข้าไปยิงดินายคุยกับเราก่อน
ฮะอะไรนะ
อย่า
นายลงทัวร์นาเมนต์ไหนอะ
ไปไม่มีอะไร
ตะกี้เรา
เฮ้ย นายอย่าไปยุ่งกับนายได้ไหมเนี่ยมันจุนจ้านอะไรกับเรื่องเขาอะเฮ้ย
คือเราไม่ได้แบบอยากจะแอบฟังเลยนะแต่คือเราได้ยินนายคุยกันเรื่องทัวร์นาเมนต์อะเราอยากรู้ว่านายอยู่สายไหนเหรอ
อ๋อ ไม่ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันเลยมันเช็คไงอ่ะ
อ้าวนายยังไม่รู้เลยเหรอว่าลงทัวร์นาเมนต์ไหนเนี่ย
ไม่หรอก
นายลงไปแล้วนายไม่รู้ได้ยังไงอะนาย
ไม่ทัวร์เดียวกันปะไอแฮชแท็กปะ
เออใช่ใช่ใช่
เราหวังว่าจะเจอกันรอบชิงนะเราไปรอรอบชิงกัน
อ๋อเรา
อย่าไม่ทัวร์ยังไม่เริ่มเราก็พูดถึงรอบชิงแล้วเหรอนายนายร้อนใจอะ
ไปลง
นายแล้วเมื่อไหร่จะหาชื่อทีมเจออะเผื่อแบบอยู่สายเดียวกันไง
อ๋อ คือมันเกี่ยวไหมว่าสมัครหลังๆแล้วแบบอยู่สายหลังๆอะ
ไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวนะนาย
จริงเหรอโอ้ชิบหายแล้วเราต้องเช็คกินโอ้โห โอ้ยเกิดเยอะเกิน
แคปรูแคปรู
ไอเชี่ย
นายด่าเราทำไมอะ
เปล่าด่าตัวเอง
นายเนี่ยเป็นไรอะนาย
One enemy remaining.
นายหยุดถามเราได้สักทีได้ไหมนะ
เราอยากถามว่าเรากลัวนายเป็นอะไร
ปกติ
ปกติอะไร
เออกูจบกูจบ นายเราอยู่สาย B นะ ทีมเราโหดมากเราอยู่สาย
อะไรนะ
B
ทีมนายเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะถึงได้มั่นใจขนาดเนี้ย
ไม่
ใช่เรามีผู้เล่นแบบต่างชาติด้วยจากออสเตรเลียนายรู้จักปะ
มาลงเล่นเฉยๆแบบไม่รู้จัก
ใช่เหรอเรายังไม่พูดชื่อเลย
ไม่รู้
เจ็บ
นายเป็นไรหรือเปล่านายเจ็บมากเปล่า
Healing healing
เออ
ตอนเนี้ยกูไม่รู้แล้วว่าไอ้นายเนี่ยคือเรากำลังคุยกับใครอยู่อะ
นายแทงให้เราหน่อย เราฮิวตัวเองเราฮิวตัวเองเราไม่ฮิวให้นายหรอก
เออเอาเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่
นายพูดเหมือนนายปลงเราเหรอดูเราดูเราดูเราเราจะเล็งหัวนี่คือทีมแข่งของจริง
บวกได้ โอเค
30 seconds left.
เอาเลย
One enemy remaining.
Impossible.
สวย
โอ้โหมันไม่หัว
ใช่
เดี๋ยวจบตอนนี้
Last enemy taken out.
นายเราโหดปะ
เออ
โหดแบบโหดโพดเลยปะ
เออโคตรสุดยอดเลยว่ะ
เออขอบคุณเว้ย
<laughs>
ยังไงกูปวดหัวว่ะ
ไอ้ที่ไหนไอ้เหี้ยเรานั่นไงเราต้องขี่ไว้ก่อนว่าเราเก่งเว้ย
เฮ้ย สาร
เฮ้ยนายขอปืนเราได้นะเรารวยเราเป็นแบบลูกสุลต่านอะ
โอ้เฮ้ยแล้วใครมันทิ้งปืนไว้บ้านอ่ะรวยจากไหนเนี่ย
แล้วคุยแบบเหมือนกับคุยคนเมากัญชา
โอ้โห ไม่บอกวะ
<laughs>
เฮ้ยนี่เราเล่นด่านนี้มากี่ตาแล้ววะทำไมกูรู้สึกเหมือนไม่เจอด่านอื่นเลย
เหี้ยหลายตาว่ะเพื่อน
กู ทวงกับด่านนี้นะ
เฮ้ยมึงไม่ช่วยกูยิงเลย
อ้าวไอ้เหี้ยเมาส์ตก <laughs>
Last player standing.
เอา
เอา นาย
โอ้ย
10 ดาว
ศาสตร์
เฮ้ยทำดีนะนาย
ครับกัน50 ดาวด้วย
ตกใจ
ดีนะนายดีกว่าลูกสุลต่านอีกลูกสุลต่านยังไม่โดนชนะเลยนาย
กูยิงไป 88ไอ้
Now I know how I know.
สัตว์ เพื่อนนายนี่คนไหนอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
ฮะเรามาสามเรามาสาม
บิม โอ้ยใช่เหรอบิมโซนทำไมนายไม่ช่วยเรายิงเลยตะเกีย
ใช่เรามาสาม นะ
นาย
เขามา
โดน
อย่าโวยวาย
ตรงนี้
อีกฝั่งอยู่
ดินาย
แล้ว
โดนอีกฝั่งอยู่
คุยกับเราหน่อย
นี่เราคุยกับนายได้เราเป็นทูตเราเป็นทูต
นายเราขอโทษนะเพื่อนเราเหงามากกันนายคุยกับเขาหน่อยเพื่อนจะดีมากกันนาย
เราคิดว่าไป
อ๋อ
A ดีกว่า Rush A Rush A ดู
ชื่อทีมนายชื่ออะไรอ่ะ
โอ้จะถามเลยเหรอคือกลัวแบบได้ยินชื่อแล้วคือแบบ จะสั่นกลัว
คือก็คือแบบ
Spike drop.
ถ้าเราเจอเราจะได้ยอมแพ้ไง
อ๋อแพ้บ่ายเลยปะอะไรจะมาขอคิวเหรอ
เออ
One enemy remaining.
ทำยังไงก่อนขอดีๆขอดีๆ โหนี่นายแบบ
เพื่อนเพื่อนเราบอกว่าทำไมนายไม่ฮิวเพื่อนเราอ่ะ
เพื่อนนายไม่คุยกับเราอ่ะนี่คือพวกนายนี่คือซ้อมกันแบบเป็นห้องซ้อมเลยเหรอเนี่ยแบบคุยกันได้ยินทุกคนเลย
เปล่าเปล่าไม่ได้ซ้อมมาเล่นกันเฉยๆเราแค่ลงเพราะว่าอยากเล่นพูดง่ายๆคือเหมือนเป็นสะพานอ่ะแต่ไม่ได้ให้เขาเหยียบนะ
โหเชี่ยสะพานแบบให้เขาสร้างความสำเร็จแน่ๆเลย
ไปครอบหัวเขาอีกทีนึง
นายเราชุบได้เราชุบได้
I have the spike.
เราจะสร้างสะพานกันให้นาย
<laughs>
Barrier created. Your
นายสะพาน นายมันอ่อนแอมากอะเรา
ตื่นขึ้นมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นายทีมนายซ้อมวันละกี่ครั้งอะ
เราไม่ค่อยได้ซ้อมมากนะแต่เพื่อนเราคนนี้คือ24 ชั่วโมงเล่น25 ชั่วโมง
โอ้ย <laughs> อ๋อโอเค
อืม
เล่นเกินวันอะนายก็เลยเหงาอย่างเงี้ยนายคุยกับเขาหน่อยดิ
เราเข้าใจละพวกนายแม่งสุดยอดเลยวะ
เราคุยไม่ลุยเราคุยกับเขาไม่ไหวแล้วอะ
Together, Phoenix.
พวกนายแม่งสุดยอดเลยวะ
เออก็แน่นอนอยู่แล้วนะ
Eliminate.
อ่ะ ตะกี้ผมมัวแต่กดคุย ออกมานี่หว่า
เฮ้ย
ให้มึงแช่ฝั่งเดียวกันเหรอ เฮ้ยเพื่อนรอ rush B ได้นะเพื่อนนายแบบฝั่งนั่น smoke อะ
Here.
สโมกสโมกไหน
ตามจุดนี้เลย
Here.
อะติ๊กดิ
ในด่าเราเหี้ยเหรอใครด่าเราเหี้ยวะ
Here. Forward!
เงี้ยวะเนี่ย
ถ้า smoke แล้วเข้าเลยได้นะ
เราจะแฟนนะเราจะแฟนนะระวังแฟนโอ เค
Barrier created.
เป็นที่อะไรอะ
เฮ้ยนายด่าเราเลยเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าระดับเพื่อน
Spike planted. Enemy spot.
อ่ะแน่
ตายบี
One enemy remaining.
นายหูนายแม่งดีจัดว่ะ
โคตรสุดเลย นาย
เหี้ยนายแม่งสุดว่ะ เหี้ยยิงเขาตายแล้วก็ต้องเอาตัวอยู่ในแบ็คโค้ดมันสุดจริงว่ะนาย
อันนี้กูไม่ต้องกดพูดมันก็ได้ยินประวัติหรือว่ายังไง
ใช่มันได้ยินทุกอย่างเลยเว้ย
ก็ได้ยินนะนายได้ยินตลอดทุกคำมันนาย
อ้าวเหรอขอโทษไม่กูตั้งเป็น
ดีแล้ว สำหรับคนขี้เหงาอ่ะดีแล้วนายปล่อยไปเถอะ
ฝั่งซ้ายมาสองฝั่งซ้ายมาสอง heaven ไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้เชี่ย ไม่ตายไอ้สัตว์117แม่
พ่อมึง โอ้ไอ้หน้า
เอ้ยใจเย็นใจเย็นนายใจเย็นนาย
นายใจเย็นนาย
อ๋อ
อวัยวะเพศไม่ใช่ทางออกแต่เป็นทางเข้า
เดินออกไปช้าๆระวังโดนออฟนะ
Your duty is not over.
อ้าวเฮียมีคนมารับกรรมว่ะ
Wall raised.
กูเหรอ
เราปิดเราปิดเราปิดก่อน
อ่ะ เฮ้ย
30 seconds left.
อย่ายืนจอ
Multiple enemies spotted.
สวยสวย
Headshot. I have the spike.
โอ้ยเกือบโดน
ไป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 
Last player
เฮ้ย
ไม่ใช่กูไม่ใช่
standing.
พ่อมึง
กู
One enemy remaining.
Train harder. Spike planted.
เอ้ยมังกรแดก
This is what I trained for.
คอลเลกชัน 1,200
นายชื่อทีมนายชื่อทีมอะไรอ่ะ นายไม่คุยกับเราเลยอ่ะ
มันไม่คุยกันแล้ว
Together.
เออใช่มาปิดไมค์แหละ
มันรู้ตัวว่ามันเปิดทิ้งเอาไว้
A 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 เยอะมาก A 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 เยอะมาก
Barrier created.
จะตายหา
Stand by stand by
One enemy remaining.
สวยสวยสวย
I had to kill you.
นายเพื่อนเราบ่นไม่หยุดเลยว่ะมันอยากได้ยินเสียงนายไม่ไหวแล้วมันเหงาจัดเลย
เออจริง
นายพูดมาสั้นๆสักคำหนึ่งก็ได้แบบคำที่มันมีสามแบบสามพยัญชนะนายเอาให้แบบมันหยุดพูดหน่อย
นาย นาย พูดกับเราที ไอสัตว์เลยมันไม่คุยกับเราแล้วอะหรือว่าเราพูดมากจนแบบมันรำคาญ นาย
ไอ้เหี้ยเป็นกู
ถ้านายไม่คุยกับเราเราจะไม่ฮิวนายต่อไป เขาไม่คุยเลยอะเขาไม่เปิดไมค์มาแบบนั้นแล้วอะไม่โป๊แตกใส่พวกเราละ
ไม่แล้วไม่แล้วไม่คุยกับมึงแล้วเขากำหมัดสัตว์แน่นเลยกูว่า
เออหรือว่าเขาคุยตามมารยาทวะ
ไม่เขาเปิดไมค์ทิ้งตอนแรกอะเป็นแบบเป็น auto เว้ยคือเขาพูดแล้วเขาไม่นึกว่าเราจะได้ยินอะแล้วเขาก็กำหมัดสัตว์เลยตอนนี้กูว่า
นาย นายได้ยินเสียงเราไหม
พิมพ์เอาแล้วพิมพ์เอาแล้วอ่ะพิมพ์เอาแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วกูกระพริบตาอยู่ตะกี้
เออ อะไร
ไอ้กูตกใจหมดมึงใช้ปืนอะไรเนี่ยไอ้นาย
Shorty ยังไงล่ะเพื่อนฮัลโหล shorty
One enemy remaining.
นี่ไงปืนที่กูใช้ ฮ่าฮ่า
เอ๊ะ
ว้าฮ่าฮ่า
You are a boulder.
งาม
I am a mountain.
ผมไม่ได้ยินเสียงแล้วเหงาเลยว่ะ เอ้ยกลายเป็นคนเหงาตายไปแทนแล้ววะ
คือแบบที่มันต้องการสื่อสารเว้ยจริงๆ
<laughs> ไม่แต่เราสื่อสารได้เขาฟังอยู่แต่กี้เขาพิมพ์กลับมาเว้ยทีมแล้วมึงก็พิมพ์ใส่เขาด้วยสัตว์
เปิดเสียงมาคุยกับเราที
เรากดพูดแล้วอ๋อ
นายไม่ได้กดพูด
เขากดพูดแล้วแต่มันไม่ขึ้น คือเราบอกว่า ถึงแม้เสียงนายจะไม่ออกจากไมค์แต่เราได้ยินเสียงนายจากใจนะเว้ย
ทัวร์เดียวกันปะ
เออใช่ใช่ใช่
หวังว่าจะเจอกันรอบชิงนะนายเราโหดปะ
เออโคตรสุดยอดเลยว่ะ
เออขอบคุณเว้ย
ไอเชี่ย
นายด่าเราทำไมอะ
ด่าตัวเองขอบคุณ ครับ
So what I miss?
ไอ้เหี้ยไหนอะไรเนี่ยมึงมุกเสี่ยวมากอะมึงได้มาจากใครเดี๋ยวกูถามตรงๆไอ้จัดฮะไอ้มุกเหี้ยเนี่ย
กูคิดได้แต่กี้เลยนะเว้ยมันสำคัญมากเลย
อ๋อ
Fire in the hole! Return to dust.
ไอ้เชี่ยมันเข้าได้มันเข้าได้มันเข้าได้มันเข้าบีได้
Last player standing.
ที่ผ่านแล้วกูนึกว่ามันตายไปแล้วไอ้เหี้ยตัวนี้
มันเข้าบีมาตัวหนึ่งก็ได้
One enemy remaining.
มันอยู่บีนาย
Bomb buddy out.
นายส่งเครื่องดูดฝุ่นไปไหนอะนาย
Clutch.
เฮ้ย
อุ้ยเครื่องดูดฝุ่น
นายไม่อยากเอาเลยว่ะเครื่องดูดฝุ่นนายไม่ดีว่ะ
Diana.
เชี่ยอยากซื้อว่า
ยี่ห้ออะไรเนี่ย เครื่องดูดไฮเทค
ไม่ได้ยินเสียงอะไม่ได้เสียงเลย
เราพูด
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า เฮ้ย ไอสัตว์ กูนึกว่ามันจะเข้ามาไม่ได้ไอสัตว์โอ้โห
Last player standing.
You fought well.
ไป อยู่ข้างใต้ตีน ตัวหนึ่ง สองตัวแล้ว
โหมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โหมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่หันขึ้นไปมองเลยวะ
ไอ้เหี้ยมันยากกว่าไอ้นาย
Your duty is not over. Cool. You will not kill my ally.
ระวังระวัง มองทางนั้นให้หน่อย โอ้โหเชี่ย
My ult's not ready.
ไหนวะ
One enemy remaining.
sniper ป่ะตัวเนี้ย
กูไม่เห็น
ที่มันปาระเบิดมั้ง Good job
สวยว่ะนาย
Defenders win. Last player standing.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เราหวังว่าจะเจอกันรอบชิงนะเราไปรอรอบชิงกัน
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา